ไม่ได้จักตัว
แน่แน่ รัดไว้ไหมนั่งคุบไปเลย นี่ปลาเสร็จละ
ปลาดุกซ้ำ
ฮะ
โอ้ยปลาดุก
โอ้ปลาดุกปลาดุกเดี๋ยว ปู โอ้ปลาดุก ปลาดุกตัว โอ้ยำนานมา ผ่านมงทานพี่น้อง นี่เป็นบรรยากาศมะนาโขง หงต้นนี้พี่น้องนะ อ่อนดีดี ได้เลยนะ นั่นนี่ก็ได้นะ เป็นเครือพี่น้องเนี่ย <coughs> เต็มตา เป็นเครือแต่ว่าตำอ่อนดีดีครับ ไป ผ่านมง บรรยากาศ ถามเพื่อนไปบ้านปุ๋ย เด็กสมาตำหงย่างไก่ โค้งให้นะครับ เบิ่งได้อบัด เอ้ยพี่น้องถาตำหงได้บ่เนี่ย ถาปลาแดกก่อนอัน ลืมปลาแดกพี่น้องเอ้ย นี่น้อยๆนึงสิว่าพ่อมาย่างไก่รอ เหลืองอุ้ยหุ้ยพี่น้องย่างแบบเตาถ่านบ้านๆครับ อันนี้อยู่โค้งนะครับอยู่หน้า อีกหน้าหนึ่งครับ หน้าที่ บรรยากาศก็ดีขึ้นก็ละพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวถาใกล้สุกได้ตำหุ้งมานี่พี่น้องพี่ ปานไว้เรียบร้อย เอาเขารอตำหุ้งเขา
บ่ฮู้แม่บ่
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวอยู่กับปลาแล้วนะฮะมาเบิ่งคำว่าจะเด็ดปลาบ่ เดี๋ยวให้เบิ่งข้างหน้านะปลาข้างหน้านะปลาเค็งนะครับใส่เงี้ยไข่มดแดงตอนรับพี่น้องตอนรับ ไปเร็ว โอ้ พลาด
เบ็ดหลังไงให้ได้บู
ดวงใหญ่
เออ
ต้องต้องกระตุกเป็นรอบเนาะ เอาพี่น้อง มันจมเลยมันแต่ว่าเบ็ดดวงใหญ่
นั่นมันตอดแล้วเด้นั่นมันทางเบ็ดดวงใหญ่ซื่อๆนั่นค่อยมันเต็ม
นั่น บ่ต้องบ่ต้องรอจมหรอกมั้งดึงขึ้น
มันก็บ่ได้คือเก่าคันบ่จม
พอมันหลากอึกดึงปั๊บ ตอนแล้วพี่น้องตอนมึงนะปึ๊กโอ้ย
โอ้ยเบ็ดดวงใหญ่มัน
ผ่าดอีกแล้วพี่น้อง นี่พี่น้องปาดแม่สองแสนอีหลี น้องพี่ต้องพี่ เห็นไหมครับพี่น้องเอ้ยเห็นมั้ง ปลาเข็งปนแสบเลยพี่น้องคุณนะ แม่สองแสนแม่สามแสนก็มีแม่สองพันก็มี ใส่
แล้วแต่สิได้
ใส่ใส่สูตรน้ำเพลินเนาะ อีสานมาหน่อยพันผ้าบอกเนาะ แม่สองแสน นี่นี่ตอนละตอนละตอนละ ตอนละ ไอ้จมเลยเนาะ
มันบ่กินมันเบ็ดหลัง
อืม
ติ
ดวงมันใหญ่ เม็ดดวงใหญ่พี่น้องปลาหน่อยกินบ่ได้ อือฮึ ลากไปละลากไปละ โอ้
มันหลังไง
ตอดเงียหล่อนเลยพี่น้องเอ้ย
ติดรถมานำติ
ไม่ได้เอามาเลย อืมปลาเข็งแม่สองแสนก็มีนะแม่ แม่สองแสนพี่น้อง ปลาละยี่พัน
โอ้ยสิไปเอาเบ็ดดอกมันบ่ได้ดอก
เบ็ดดวงใหญ่ ต้องเปลี่ยนเบ็ดเอาที
อืม
เอามาเดี๋ยวจังเบิ่งไก่อีกรอบนึงนะพี่น้องเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเดี๋ยว
เขาหิวข้าวแล้ว
<laughs> ก็เจ้าหิวข้าวแล้วตำหูมาสั่น ปลาไอ้ใส่เบ็ดดวงใหญ่โพดมาสั่นเบ็ดไอ้ เบ็ดมันหลวงใหญ่ไอ้ปลามกินบ่ได้เนาะ ได้ปลาเยอะ
อันนี้ห้ำ
อ๋อนี่เป็นห้ำห้ำล่อนะครับ
ออกไปเอาเบ็ดก่อนนะ
เดี๋ยวปลา โอเคแม่ป้าจะไปเบิ่งเบ็ดต่อนะครับไปเบิ่งสมตำนะครับ
บ่ได้
ไป เสียงพวดพวดทางนี้นะพี่น้องพุ่นนะ ปัน ปันหน้า <laughs> จะว่าที่ได้เฮ็ดเขาหรือบ่เฮ็ด แต่ว่าป้ากำลังไปเปลี่ยนเบ็ดพี่น้องแล้วเราดูภาพไปตำหง นะอะไรไปมาพี่น้องมาเนี่ย
ผู้ยอม
<laughs> สาได้เราไหม สาบ่มีพี่น้องมาตำหงห้อง มันนี่อยู่หน้าอยู่ทงแล้วพี่น้อง
มาท่าน มันมาท่านกูยีเราสากให้อยู่
<laughs> ไก่กับย่างได้แล้วครับอันนี้หมูเนี่ยย่างต่อมันสุกอะไรนะ
เราสากกูจังเลย โชว์เลยพ่วงโชว์เลย
มาบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาพี่น้อง โอ้ ฟางไม่กระถินทำนี่กระถินมัน
เกษตรเกษตรมันนอก
ไม่กระเทียม
มันนอกมันหน้าต้องเกษตร
เอาแต่กระเทียมครับพี่น้อง
ซาลาววรรณคำ ใส่สาวรรณคำตัว
น้ำตาลผงชูรสระเบิดใส่ไปแล้วเด้อ ถ้าได้กินอยู่ป้า ผมก็หนาผมครับ
โลกไหวไปโลก ก็เฮียนมึงมาตัวเอง
ปลาได้แซ่บปลาร้านัวพี่น้อง
เตรียมเราอยู่เหมือน
ฟองน้ำฟองน้ำแซ่บอะไร เอาช่วงนี้แหละแซ่บพี่น้อง โอ้เอาปลาร้ามาแซ่บมาแซ่บเนาะพี่น้อง อืมครับ ต้องเผ็ดพี่น้อง กินมาตะขาบได้เด้อพี่น้องเลยอยู่ทง ใส่ผักเกษตรป่ะน้องใส่ผักเกษตรใส่นะ
เจ้า น้ำตา
ทงอยู่ทางสิล่ะพี่น้องเอ้ย
เอาใส่หีบมันแม่ตัวเอง
อ๋อบอกมันเด้ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
มือกูเปื้อนมือเฝ้าต่ำไปใส่เนี่ยเดี๋ยวบ่ได้
พริกจินดา ช่วงนี้โคตรเผ็ดเลยพี่น้องเอ้ย พริกแม่สวยปลูกเอง ฟ้าปลาใส่หลายเลย <laughs> คือกินกันรู้เลยเผ็ด เนาะพี่น้องไปเอานะ โอ้ย เราเริ่มไปชิมกัน เผ็ด หอดคลองน้ำแล้วพี่น้อง ต่อจากคลิปมันเว้น แรงมากพี่น้องเอ้ยหามึงเขียดมึงกบ ไปน้ำใหม่ ไปพี่น้อง หมดแล้วครับตั้งกล่องมาเด้อจับอันนี้พี่น้องโอ้เขียดเสียงเขียดเสียงกบ พี่น้องเอาทั้งพี่ เอาเอาเอายัง ยัง ปลาติ ปลาบ่ ปลาอย่างไรโอ้ เฮ้ยลัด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 
ไม่ได้จักตัว
แน่แน่ ลัดไว้ไหมนั่งคุบไปเลย นี่ปลาเสร็จละ
ปลาดุกซ้ำ
ฮะ
โอ้ยปลาดุก
โอ้ปลาดุกปลาดุกเดี๋ยว โอ้ยจิ้มใหม่แล้วเด้อพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้หายตัวอยู่หายตัวอยู่
เดี๋ยวจับไปกันเอานี้ใส่บ่
เฮ็ดจังได
นี่ถุงเอาถุง
นี่ใส่นี่ใส่นี่ใส่เลยยกเข้าไปเลย
นี่เพื่อนน้อง
พี่น้องพี่น้องแป๊บนึงเด้อ
ฮัดปลาอะไรตัวก็ได้ไหม
พี่น้องแป๊บนึง
ตัวเราก็เลยแม่ปลาที่หาตัวแม่พี่น้อง พี่น้องจวด
อยู่นี่แหละเน็กกันไปเน็กไป เอาพี่น้องมึง โอ้ยลูกเด็กกันนั่นอยู่ ข้าจะจับกองพี่น้องมึงมึง เอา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  ฮะปลาดอกทอพี่น้องตัวไงเพีย มีมีเนี่ยนี่หน่วยเนี่ยตัวนึง เน็กไว้เน็กไว้ เน็กไว้เน็กไว้เน็กไว้ เออ เอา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  ค่อยๆค่อยๆได้ปลาดุกปลาดุกค่อยๆจับ เน็กกันไว้
ข้อกัน
เน็กไว้เน็กไว้เน็กไว้ ปลาพี่น้อง มาพอปลาดุก ออกจากท่อเนี่ยฮะ เอาเอา นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น โอ้พี่น้องปลา
ปลาปืนพี่น้องเอาละ
ปลาบืน นี่ โอ้ตัวหนึ่งลุยตัวหนึ่งลุยไปติ
เจอน้ำ อืม
โอ
ที่โต้ผมเมื่อกี้ มันถึงน้ำไม่แล้วน้ำคลองมันลงเนาะ
เออ
ฝนมาตกกับปืนนี่นี่
นี่ฝีมือติ พี่น้องมึง อืม หนีมาท่านตัวนี้เนาะ ว่างนี่กับท่านพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาได้แล้วสามแต้มละสองแต้ม ปลาดุกไงพี่น้อง ปลาคอตัวนึง สามแต้มแล้วพี่น้องสองแต้ม สองตัวหนึ่งหาย อ่ะมองไปนับกันครับ วันหยุดวันว่างหาอยู่หากินพี่น้อง สองทุ่มสามทุ่ม อืมเขียร์ต้นนี่ ไปแล้ว
ช่วงเขายัง
ไปไปต่อ เขียดครับเขียด <laughs> แม่งหลายแน่เด้อพี่น้องเอ้ย
ปลายดงเนาะ
เดี๋ยวคลิปนี้เอาต่อกับคลิป ตกปลายังไม่นะครับพี่น้อง มาเอา
หายเจือครับพี่น้องหายเจือ
ขอไป มีน้องใหม่วะพี่น้อง ปุ๊บมาเขียด ไปน้องไปต่อ ตัวลงน้ำลายตัวละ พี่น้องไปได้บ่น้องบ่
เต้าน้อย
นกนก
น้อย ปลาบ่ขึ้นเลยเต้าน้อย
เออนี่เป็นตะขึ้นนะ ขึ้นได้สิ พี่น้อง อืมตัวนี้เป็นตะขึ้น
น้ำลั่นเห็นแล้วห้าง
นั่นนั่นนั่นนกนกนกไอ้วุดไอ้วุด ไอ้วุด
เอาเปล่า
<laughs> นกพี่น้อง นกยังอ่ะ
นี่ดัง
นกแกหน้าสิ
นี่นกอีด่าง
นกน้อย โอ้ตรงนี้เป็นตะขึ้นเลยพี่น้องน้ำมันไหลนะครับ บืนเนาะปลาบืนนะเพื่อนปลาบืนเนาะ แต่บ่มาวะ
นี่เป็นยำมันเด้อ ตื่น
เอาไปเอามา อืมพี่น้องโอ้โห ใหญ่เลยตะละ ตะละ เอาเหมือนกัน โอ้โห ปูตัวใหญ่เลยพี่น้องจุ้มพอนะครับผม เอาไปเลยงมปูพี่น้องมาเลย งมปูงมปู
เนี่ยเนี่ย โอ้
นะพี่ ได้ปู เอาปู <laughs> เยอะมาก ปู โอ้ยตัวนึงมัน โอ้
ยำขอไปครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเอา มาชมก่อน
พี่หาน้องอีกแล้ว
บ่ได้ปูก็ได้ปลาแล้วพี่น้องเอ้ยมัน ได้ทั้งคู่ ทีละอืมต่อจากคลิปที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันให้น้ำน้ำท่วงน้ำทา เอาพี่น้องให้เขียดเขียดนี่มองไหม สีแดงมั้งล่ะ เป็นไรสีแดงมัน
นี่มันตับเอา นี่ต้น
น่ะนั่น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 นะ <laughs> เขียดพี่น้องเขียด เขียด <laughs> เข้าเร็ว แม่นวะนึกว่าถูกป่ะนี่
อืม
เขียดมันนี่
อืม
นั่น โอ้ตาดีต้นล่ะ <laughs> แม่นบ่ได้เอามาเด้อพี่น้องเอ้ย ตาดีเสย อ้ายเพิ่นบ่เห็นได้หมดเนี่ยเจ้าของเห็นเอง ใส่ใส่ไฟนี่ซอยพี่น้อง <laughs> เนี่ย ปุ๊บอ่าอันนี้เขียด ใช่ล่ะ เอาพี่น้อง เอา
ปลา
ลงแล้วตัวนึงฝุ่นฝุ่นนะโอ้ลงน้ำแล้ว เร็วให้เร็วเร็ว
มันขึ้นมาอีก
อืมมีต้องบอกหลายอยู่ดิโอ้พี่น้องพี่น้องไปไปแล้ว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  ฝุ่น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 
เดี๋ยวแล้วนำ
เขียด <laughs> บ่ได้แว่นมาพี่น้องตาดีเซยวะ มาสรุปผลพี่น้องได้ปลาคอ ปู โอ้ปลาดุก ปลา <laughs> ดุกตัวใหญ่ด้วยพี่น้อง สี่หาเขียดอยู่แล้วพี่น้องพอได้อยู่ได้กินอยู่หรอก ปูกำกำ ฮะ
เจ้าลูกพี่บ่นี่
เด้ เอ้านี่พี่น้องเดี๋ยวจะไปเบิ่งไอ้หมองนั้นเด้อหมองเพิ่น บืนขึ้นอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้กันเด้อพี่น้องเอาเสร็จนะครับผลงาน อยู่หน้าโค้งพี่น้อง ทางนี้เป็นเขียดโอ้เขียดอีสานเนาะเขียด <laughs> มีมีเขียดอยู่ เอาให้พี่น้องเบิ่งปลาก่อน ตัวพ่องามครับพ่อปนแซ่บ <laughs> โอเคขอบคุณหลายๆครับที่เขาติดตามช่องรถบีซานบ้านโคกนะครับมื้อนี้ก็สิภาพวันหยุดวันว่างภาพมาดึกๆจักหน้อยไฟมันบ่มีนะพี่น้องมืดจักหน่อยโอ้ปลาดุกตัวใหญ่เติบเลยพี่น้อง พอได้ปนอยู่ดอกเนาะ โอเคขอบคุณหลายๆครับติดตามรอบนี้เดี๋ยวรอบนี้ สิ จักหน่อย ขอบคุณหลายๆนะครับกินมาพอกันไหมสวัสดีครับ